โอ้
เลี้ยงปลาชื่อปอมแปมเลี้ยงไก่ชื่อสแตม
เอ้ยเลี้ยงนกก็ชื่อแบมแบม
ไม้แฝง from New Jersey
เจอร์ซี่
ไม้แฝงไปกับผมทุกที่
ทุกที่
ไม้แฝงน่ะชื่อมิกซี่
มิกซี่
ไม้แฝงชอบไปปาร์ตี้
สวัสดีค่ะ
ไอ้คนเลวมาแล้ว
เฮ้ยคนเลว
พัทยา
โอแกเหงา
พอขอลา
โอเคแกพอ
ผมขอที
โอเคขอทีขอทีได้เปล่าขอทีขอทีได้เปล่าเฮ้ยขอทีขอทีได้เปล่าขอทีขอทีได้เปล่า
ผมเลี้ยงหมาชื่อมอมแมมเลี้ยงปลาชื่อปอมแปมเลี้ยงไก่ชื่อสแตม
โอเคเลี้ยงนกก็ชื่อแบมแบมเฮ้ย
ไม่เฟน from New Jersey ไม่เฟนไปกับผมทุกที่ไม่เฟนนะชื่อมิกซี่
มิกซี่
ไม่เฟนชอบไป
เอาจับของแท้จับของแท้จับตัวปอที่เป็น
จับของแท้
จับของแท้จับของแท้ตัวจริงตัวจริงจะมาจากของแท้ผมจะไม่งูงี้งงงงง
ถ่ายรูปฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งกองแกง
น่ารักปุ๊บ
โอ้
กินจุกกินจุกกินจิบกินแดงเอ็นดูหนูหน่อยไว้ดูน่ารักอะไว้เต้าน่ารัก
รักจริงๆ
เฮ้ยโอเคโอเคโอเคเอาจับจับของแท้จับตัวจริงจะไม่ต่อแต่
Go
จับจับของแท้เยโอเคจะได้จะแม่
ให้ผมร้องให้ผมเล่นให้ผมเต้นอะไรก็ได้ Energy ไม่ได้เข้าปากผมรู้สึกกระสับกระส่าย
โอ้
บางทีผมแต่งตัวแวบ
โอเค
บางทีผมก็ไปเข้าแคมป์
โอเค
เพื่อนผมชอบพี่อ๋อมแอมเป็ดน้อยว่าล้วน
ผมแปมแม่มาวิ่งในสวน
เฮ้ยปอมแปมมาเสิร์ฟสงวนสแตมมาสีขาวล้วนแบมแบมเดินเป็นขบวนมอมแมมมาวิ่งในสวนปอมแปมมาเสิร์ฟสงวนสแตมมาสีขาวล้วนแบมแบมเดินเป็นขบวน
โอเค